เราเกิดมาเป็นมนุษย์อะเราทำไมเราแค่เรื่องเพศอะแค่เรื่องความรักอะทำไมเราต้องรอให้ใครมาอนุญาตว่าเราจะรักใครได้หรือรักใครไม่ได้อะไรเงี้ย
เหมือนมันมีคำถามว่าคู่นี้แล้วใครจะต้องเป็นรุกใครจะต้องเป็นรับแล้วจะฟินยังไง คือมันฟินยังไงก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกัน เพราะมันเป็นแค่ผู้หญิงกับผู้หญิงสองคนที่อยู่ด้วยกัน แล้วมีความรู้สึกดีต่อกัน มีความห่วงใยต่อกัน แล้วมันน่ารักก็แค่นั้น
ส่วนทิศทางในอุตสาหกรรมวงการบันเทิงฟิล์มรู้สึกว่ามันควรจะเป็นเรื่องปกติได้แล้ว อันนี้สำหรับฟิล์มนะ เพียงแค่ช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงใหม่ของคนที่เขาไม่รู้เฉยๆฟิล์มว่าในอนาคตก็คงจะเป็นเป็นเรื่องปกติ ซึ่งมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ
รู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องให้กำลังใจเลยเลย เพราะว่าแค่เป็นเขามันคือดีที่สุดแล้ว เขาไม่ต้องแบบว่าสู้ๆเพื่อที่จะมีจุดยืนในสังคม เพราะฉะนั้นความรักมันเป็นสิ่งสวยงาม ไม่ว่าความรักจะเกิดขึ้นกับใคร ขอแค่เราไม่ได้ไปทำร้ายใคร ไม่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่นแค่นั้นมันก็เป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็ดีพอแล้วค่ะ
คุณกำลังอยู่กับรายการ FIVEME และนี่คือ ห้า สิ่งของ
ของ Blush Blossom Girl
วันนี้ FIVEME พิเศษมาก เพราะปกติเราจะมีแขกรับเชิญแค่หนึ่งคนในหนึ่งเทป แต่วันนี้มีถึง
สี่
คน แนะนำตัวกันหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ น้ำตาลทิพนารีนะคะ
สวัสดีค่ะฟิล์มรัชชานันท์ค่ะ
สวัสดีค่ะ จูบาวิมลค่ะ
สวัสดีค่ะ มิวนิก นันทพัฒน์ค่ะ
เย้
ทำไมทั้งสี่สาวถึงมารวมตัวกันเฉพาะกิจครั้งนี้ค่ะ
เนื่องจาก
จาก
กำลังจะมีงานใหญ่ งานมงคลในส่วนของ BLUSH BLOSSOM FAN FEST
ค่ะ
ซึ่งรวมตัวกันไว้ไม่ใช่แค่เราสี่คนนะคะแต่รวมตัวกันไว้สิบ
ค่ะ สิบคน
สิบคนสิบสาว จี เอ็ม เอ็ม ที วี
ทีนี้ค่ะรายการของเราเนี่ย FIVEME เนี่ยจะชวนแขกรับเชิญมาแชร์ถึง ห้า สิ่งที่ประกอบเป็นตัวเขา แต่ทีนี้พอเรามี สี่ คน ถ้าแชร์ถึง ห้า สิ่งของแต่ละคนมันจะยาวไปนิดนึง ก็เลยจะให้แชร์กันคนละอย่าง
ของหนูจะเป็นสิ่งนี้ค่ะ
น่ารัก
ขออวดเปิดไฟด้วย
โอ้
ไฮเทคมาก เออตกใจ
ไหนลองลองไหม
คืออันนี้ไปซื้อมาตอนที่ไปดิสนีย์แลนด์ที่อเมริกาค่ะ คือที่เลือกสิ่งนี้มาเพราะว่าหนูโตมากับดิสนีย์แบบว่าก่อนหน้านี้หนูก็เป็นพิธีกรรายการดิสนีย์ค่ะ แล้วก็แบบอยู่รายการนั้นมาแบบ เจ็ดแปด ปี ก็เหมือนเติบโตเลี้ยงดูมาด้วยการ์ตูนดิสนีย์ก็เลยทำให้เราแบบว่าหลงไหลหลงรักในความแบบ magical ของดิสนีย์มากๆ แบบเวลาที่เราเครียดหรือเราเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าดิสนีย์เป็นสิ่งที่ฮิวใจเราได้แบบก็ถึงแม้ทุกวันนี้โตแล้วก็ยังจะแบบไปดู Disney on Ice อะไรอย่างเงี้ยทุกครั้งที่เขามามีอีเวนท์ที่
เอ้ยล่าสุดเพิ่งไปดูมา
ใช่เพิ่งไปดู Disney on Ice ของปีล่าสุดมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเอออย่างงี้มิวนิกชอบตัวละครไหนในดิสนีย์
หนูชอบบรรดาเจ้าหญิง
อ่ะอ่ะ
ทั้งหลายแต่ว่าถ้าให้เลือกหนึ่งตัวหนูว่าหนูชอบ <laughs> มีคนบอกกระซิบว่าให้ชอบพี่จูน
เอา
ถ้าให้เลือกหนึ่งตัวหนูชอบเจ้าหญิงเบลค่ะ Beauty and the Beast
อ่า ทำไมทำไม
เพราะรู้สึกว่าเขาเขารักคนด้วยแบบจิตใจไม่ใช่ที่แบบรูปลักษณ์ภายนอกอะไรอย่างงี้ก็เลยชอบค่ะ
อื มโอเคเลิศหนา
ของนั้นจะเป็นรูปพ่อแม่ค่ะ ที่แบบว่าจะอยู่ในโทรศัพท์ คือปกติเนี่ยเวลาไปค้นบ้านอย่างเงี้ยจะเจอเป็นแบบรูปพ่อแม่ ซึ่งรูปที่จะมีอยู่ในโทรศัพท์เนี่ยเป็นรูปป๊าป๊ามามาตอนรับปริญญา แล้วตอนนั้นอ่ะเขาน่าจะคบกันอยู่
อุ้ย
แล้วคือมันเป็นรูปที่มีแค่ใบเดียว ส่วนใหญ่รูปแบบนี้จะเก็บไว้ในแบบว่าแฟ้มเก็บอย่างดี แต่ว่าเราก็จะแอบถ่ายเป็นรูป feel นี้ เป็นรูปแบบรับปริญญาแบบสมัยก่อน แล้วก็รู้สึกว่าแม่สวย คือเหมือนมันเป็นแรงบันดาลใจกับเราเวลาแบบว่าเราทำงานหรืออะไรเงี้ยแล้วเราเหนื่อย หรือบางทีที่เราแบบว่า เครียดแบบมีซีนบางซีนที่แบบ ทำไม่ได้สักทีซีนดราม่าหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ย ก็จะเปิดรูปดูแล้วอยู่ๆแบบความรู้สึกมันก็พลั่งพลูออกมาเองเหมือนแบบเป็นเป็นตัวช่วยอีกตัวช่วยหนึ่งเวลาจูนแบบทำการแสดงเหมือนกัน
ของฟิล์มเป็นสิ่งที่แทนตัวเอง ก็น่าจะเป็นหมีแพนด้า
ทำไม
ใช่ตอนแรกฟิล์มลังเลระหว่างสล็อตกับหมีแพนด้า คือเมื่อก่อนเนี่ยคนอาจจะมองว่าฟิล์มเป็นสล็อต แต่พอฟิล์มมาทำงานกับพี่น้ำตาลแล้วก็รู้สึกว่าเวลาเราใช้ชีวิตเรามีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เหมือนหมีแพนด้า
อืม
คือถ้าจะใช้ชีวิตก็คือใช้ชีวิตสุด เล่นก็คือเล่นสุด แต่ถ้าอยู่ในโหมดที่เราต้องอยู่กับตัวเอง แล้วก็จะอยู่แค่คนเดียว
อืม อืม
หรือว่าเราจะเล่นกับตัวเองแค่คนเดียว
<laughs>
<laughs> จะแบบเล่นคนเดียว
จริงไหมพี่น้ำตาล
จริง
confirm ไหม
จริงแต่ว่ามันก็มีความแบบจริงๆแพนด้าที่พวกเราเห็นก็มีความแบบ
ใช่ก็เลยเป็นหมีแพนด้า
ทั้งดื้อทั้งขี้อ้อนทั้งน่ารักแล้วก็ซุกซนก็ก็มีความเป็นฟิล์มมากๆเลยอะไรเงี้ย
อย่างงี้ฟิล์มมองว่าตัวเองเป็น introvert ไหม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
เอา พี่น้ำตาลตอบแทน
ถ้าแบบว่าไม่ไม่ไม่นับเรื่องการทำงานนะคะ ฟิล์มว่าฟิล์มค่อนข้างเป็นคนเก็บเก็บตัว
แต่แต่
ถึงว่าแบบไม่ชอบไม่ชอบอะไรที่มันเสียงดัง ไม่ชอบอะไรที่มัน
อืม
วุ่นวายอะไรเงี้ยชอบความสงบมากกว่า
อืม
มันอาจจะไม่ใช่ introvert มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คือแต่คน introvert อะไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีสังคมนะเพราะคือพอน้ำตาลได้รู้จักฟิล์มอะแล้วพอเข้าใจคือเราก็รู้ว่าเออเป็น
อืมอืมอืม
extrovert เราเป็นคนสังคมนั่นแต่ extrovert อะบางทีก็ไม่ได้สามารถ extrovert ได้กับทุกคนหรือ introvert อะไม่ได้แปลว่าเขาจะอยู่คนเดียวตลอดชีวิตเขาก็มีสังคมในมุมที่เขารู้สึกว่าฉันเลือกแล้วว่าฉันจะมาอยู่กับแค่ตรงนี้อะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้เราเข้าใจในความเป็น
ใช่
introvert ของเขาแล้ว extrovert ของเรามากขึ้นด้วยอะไรเงี้ยก็เลยแบบน้องฟิล์มอะเปิดแบบไม่ใช่แค่กับน้ำตาลมีผู้จัดการมีพี่ๆหน้าผมเนี้ยมันไม่ใช่ลักษณะนิสัยของ introvert ขนาดนั้นแต่มันเป็นลักษณะนิสัยส่วนตัวที่อาจจะยังไม่รู้สึกปลอดภัยแต่เมื่อพอเขารู้สึกปลอดภัยอ่ะแค่เราชวนว่าฟิล์มกินข้าวกันไหมหรือบางทีเขาชวนเรากินข้าวด้วยซ้ำทุกคนก็จะแบบเฮ้ยสิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับฟิล์มแล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทำไมเมื่อกี้บอกว่าก่อนหน้านี้มีคนเรียกเราว่าสล็อต
ใช่
ทำไมอ่ะ
เออ
ฟิล์มฟิล์มรู้สึกตัวเองด้วยเพราะฟิล์มเป็นคนชอบทำอะไรช้าๆ ฟิล์มไม่ชอบความเร่งรีบ เพราะว่าฟิล์มรู้ตัวจริงๆแล้วฟิล์มเป็นคนใจร้อน แต่ฟิล์มแค่รู้สึกว่าฟิล์มจะพยายามเป็นคนใจเย็น ฟิล์มรู้สึกว่าเราสามารถปรับที่ตัวเราได้ เราไม่สามารถควบคุมปัจจัยภายนอกได้
คุยดีอ่ะเหมือนแบบว่าจริงๆคนใจร้อนก็เลยแบบทำตัวเองให้ช้าลงด้วยตัวเองเลยอะไรอย่างงี้เออเออเออดีดีดี
เพราะฟิล์มรู้สึกว่า พอเราใจร้อนแล้วมัน น้อยมากที่จะเป็นผลดีกับอะไรหลาย
อืม
ๆ อย่าง ถามว่ามันมีข้อดีไหมมันมีในเรื่องของความกระฉับกระเฉงนู่นนี่นั่นการตัดสินใจอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีแต่ฟิล์มก็จะยกมาใช้แค่บางจุด
ใช่
แค่มาปรับในส่วนที่ดีเลย
อืม สำหรับน้ำตาลนะมันเป็นความอ่ะเป็นความที่แบบความง่วงอ่ะ
ใช่
คือจริงๆน้ำตาลเป็นคนหลับง่ายมากเนอะปะ
มากมาก
มากอ่ะแบบหลับง่ายมากอ่ะแต่มันเป็นความง่วงที่แบบว่า
มากมาก
ง่ายขนาดไหนก่อน
พี่พูดออกไป
คือนั่งคือเข้าฉากกันใช่ไหมก่อนจะเข้าฉากก็จะต้องมีการทวนบทกันและในณวันนั้นอ่ะเราต่อบทกันในรถแล้วเดี๋ยวจะต้องปิดปิดปิดแอร์ดับเครื่องอ่ะมันก็จะร้อนมากๆเพราะว่าเดี๋ยวเสียงแอร์มันเข้าใช่ไหมคะแบบฟิล์มเขาก็ต่อบทให้แต่เวลาฟิล์มเขาต่อบทอ่ะเขาจะเป็นคน take time เล่นเสมือนจริงไปเลยอะไรเงี้ยน้ำตาลก็รอเขาพูดอะไรเงี้ย หลับ
อ๋อหลับเลยป๊อก
คือหลับเดี๋ยวนั้นน่ะ
ใช่ มันไม่ถึงยี่สิบวินาที คือหันมาพี่ทำไมไม่ต่อล่ะ อ้าวไปแล้ว
เร็วมากอ่ะ
ก็เลยนะ
เออมันก็เป็นความง่วงที่แบบว่า
ต้องปลุก
เออใช่แต่ว่ามันเป็นความง่วงที่เราก็ เรียนรู้ที่จะต้องอยู่กับความง่วงนั้น
เฮ้ยเราทำยังไงให้เราแบบไม่ง่วงตอนทำงานอะ
เสียงดังไว้ก่อนแต่ตาเดี๋ยวว่ากันหนังตาเราไปห้ามมันไม่ได้หรอก ถ้าเราห้ามความง่วงไม่ได้เราก็ต้องหาตัวช่วยที่แบบว่าอ่ะยังไงว่าไปต่ออย่างเงี้ยให้แบบเออ
อ่าเออ เป็นการเรียกถูก
ใช่แล้วก็จะเห็นว่าพอเสร็จแล้วก็จะแบบขอบคุณค่ะ
เหนียว <laughs> ใช่
แล้วก็จะห้อย
คือหนู Amazing พี่น้ำตาลมากคือเมื่อเช้าที่นั่งทำผม
เออ
พี่หลับอ้าปากไง
แล้วหันไปอีกทีพี่น้ำตาลหลับขณะทำผมหนูแบบว่า ทำได้ยังไงอยากเรียนรู้เทคนิคนั้นด้วยอ่ะแล้วพี่
เทพ
เออเออ
น้ำตาลหลับแบบว่าพี่ช่างเขาจะทำอะไรก็คือทำไปเลย
อุ้ย
แล้วตื่นมา
อันตรายไหมเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่มันเกิดจากการที่เราทำงานหนักทุกวันมันไม่ได้ว่าเอออยู่ๆพี่นอนเต็มแปดชั่วโมงแล้วพี่ยังจะมาหลับอันนั้นต้องพบแพทย์แล้วแหละ
ไม่ อือฮึ โอเค
อันนี้พี่ง่วงจากความที่แบบว่ามันได้นอนแค่วันละไม่กี่ชั่วโมง
แต่เขาเรียกว่าใช้เวลาว่างที่มีได้เป็นประโยชน์จริงๆ
ทีนี้ค่ะพอคอนเสิร์ตเราเนี่ยมันเป็นการรวมตัวของสิบชีวิต
ค่ะ
อยากให้เล่าหน่อยมีความสนุกยังไงที่แบบอุ๊ยรวมตัวกันผู้หญิงสิบคน
สำหรับฟิล์มฟิล์มรู้สึกว่ามันก็น่าจะเป็นอะไรใหม่ๆเป็นพลังงานใหม่ๆที่น่าจะ balance กันได้ลงตัวฟิล์มก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน เพราะว่ายังไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันแบบสิบคนจริงๆ
คือต้องบอกเลยว่าแบบอ่ะอย่างเรามีประสบการณ์ถ้าในบ้าน จี เอ็ม ที วี นะเราจะแบบผ่านคอนเสิร์ตของเพื่อนของเราเองหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่ากระบวนการอ่ะมันแบบมันหนักหน่วงมากอ่ะแต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือแบบเราหันไปเห็นพี่ๆทีมงานพี่ๆแดนเซอร์ทุกคนที่ทำทุกอย่างเพื่อให้
ใช่
stage เนี้ยมันสมบูรณ์ที่สุดอ่ะมันจะมีแรงขึ้นมาโดยที่แบบว่าไม่มีข้อแม้เลยอะไรเงี้ยเออสำหรับน้ำตาลความสนุกมันคือระหว่างทาง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
ส่วนแบบความสนุกที่เรากำลังจะมอบให้กับทุกคนอ่ะ
มันมีอยู่แล้ว
มันก็ มันมีอยู่แล้วแล้วมันก็แล้วมันก็จะยิ่งดียิ่งกว่านั้นด้วยที่ทุกคนอ่ะมาดูงานของเราแล้วสนุกไปกับเรา
<laughs> ค่ะ
มันทำให้คนที่อยู่บนเวทีอ่ะ
ใช่
fulfill
ใช่
เอาจริงๆจูนว่าแบบว่าระยะทะหมายถึงว่าระหว่างทางอะเราน่าจะเหนื่อยกันมากอะแต่จูนเชื่อว่าพอถึงวันงานจริงๆอะพอเราได้เจอแฟนๆอะที่เขาแบบมองลงไปแล้วเขาแบบเว้ยแบบสนุกไปกับเราอะไรเงี้ยวันนั้นมันจะเป็นวันที่เราแบบหายเหนื่อยแบบปลิดทิ้งแล้วก็รู้สึกแบบ happy มากแน่เลยจูนรู้สึกว่า balance แบบ energy ในในคอนใน fan fest อะมันจะต้องแบบดีมากๆแล้วแฟนๆทุกคนจะต้องแบบสนุกไปจนถึงหลังสุดแน่นอนก็อยากให้วันนั้นสองวันนั้นเป็นวันที่แบบอยู่ในความทรงจำของแฟนๆไปตลอด
หนูรู้สึกว่าหนูผ่านช่วงเวลาการขึ้นคอนเสิร์ตมานานมากแบบไม่ได้ขึ้นมานานมากแต่ว่าหนูชอบความรู้สึกวินาทีที่ก้าวขาขึ้นไปบน stage ทุกครั้งมากๆอะดรีนาลีนมันจะหลั่งแล้วมันจะแบบ
อืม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  อืม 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 เออเออเออ
มันมีความสุขอะลงมาทีไรยังจะยังรู้สึกแบบใจเต้นทุกครั้งอยู่เลยอะไรเงี้ย
อืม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 
แล้วมันยิ่งทำให้เรารู้สึกอยากขึ้นเวทีเพราะว่าบางทีเราไปดูคอนเสิร์ตศิลปินที่เราชอบอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบมอบพลังให้เรา
อุ้ยจริงอืมอืมอืมจริงจริงจริง
ได้เยอะจังเลยแล้วในวันนี้เราก็อยากตอบแทนคนที่รักเราด้วยการมอบสิ่งที่แบบเราอยากให้ให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืมทีเนี้ยนอกเหนือจากมิวนิกที่เคยขึ้น stage มาบ้างแล้วอะพอสามสาวที่เป็นแบบสายแสดงมาเงี้ยยากไหมคะที่แบบเอยจะต้องแบบสวมบทเป็นนักร้องสาวอะไรอย่างงี้
คืออะอย่างจูนอย่างเงี้ยจูนเป็นแบบนักแสดงมาตลอด ไม่ได้ก้าวขาไปเต้นที่ไหนสักเท่าไหร่ <laughs> เพราะฉะนั้นอะ skill การเต้นของเราอะมันจะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะแขนขาเอวสะโพกเรามันไม่ค่อยได้ขยับอะพี่นึกออกปะตอนที่ไปเรียนเต้นกับมิวนิคครั้งแรกแล้วแบบว่าเห็นแบบมิวนิกเต้นแป๊บเดียวคือได้เลยอะแล้วจูนแบบเครียดเลยว่า จูนกลัวทำให้น้องเสียเวลาอะไรเงี้ยแต่ก็รู้สึกว่าโอเคตัวเองจะต้องพยายามให้มันมากขึ้น
อืมแต่สำหรับหนูคือไม่เลยเพราะว่าแบบว่าหนูเห็นพี่จูนเหมือนเห็นตัวเองวันแรกที่
อืมอืม อุ้ยเอ็นด
ที่เราแบบ
ู
เคยได้ก้าวขาเข้าไปเป็นศิลปินตรงนั้นอะมันคือความหนูเข้าใจความรู้สึกนั้นดีเลยความรู้สึกที่แบบมีคนเก่งกว่าเราเยอะมากเป็นความรู้สึกที่แบบว่า
เออเออ อืมอืม
เฮ้ยต้องพยายามมากกว่านี้หรือความรู้สึกที่แบบมีคนมาปลอบเราว่าแบบไม่เป็นไรนะแบบเราจะดีขึ้นแน่นอนเราจะดีขึ้นในทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยอืม
อุ้ย อุ้ยน่ารักจังเลยเออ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 อ่ะแล้วของฟิล์มกับน้ำตาลล่ะ
ถ้าของฟิล์มสำหรับฟิล์มฟิล์มรู้สึกว่า มันเป็นที่การปรับ mindset ฟิล์มมากกว่า เพราะว่าปกติเราจะตั้งตัวเองว่าเราเป็นนักแสดง เราจะปลอดภัยต่อเมื่อเราเป็นนักแสดงเมื่อสวมบทบาทเป็นคนอื่น แต่ส่วนตัวฟิล์มเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองต่ำ แล้วก็จะปลอดภัยกับพื้นที่อะไรใหม่ๆยาก แต่โชคดีที่เรายังแบบมีอีเวนต์ให้ให้ออกบ้างอะไรเงี้ยให้ได้เจอบ้างให้ได้ไม่ต้องตื่นคนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ให้ได้เจอบ้าง อืม
ให้แบบปรับตัว ก็มีแบบร้องเพลงต่อหน้าคนอื่น
อืม
ซึ่งก่อนหน้านี้คือจะไม่สามารถเลย
เออเออ
ฟิล์มไม่สามารถคือจะสั่นจะ
อืม
กึ่งกึ่งแพ panic อะไรอย่างเงี้ย
คือเขาอะร้องเพลงได้นะเขาร้องเพลงเพราะด้วยแต่ว่าน้ำตาลอะก็เคยอยู่ในจุดที่แบบ ไม่มั่นใจอะพี่มันไม่ใช่สิ่งที่เราถนัดอะแต่เราต้องมาทำอะไรเงี้ยมันจริงมันก็เป็นหน้าที่ของเราอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นมันก็เหมือนกับว่าเราใช้เวลาเรียนฝึกฝนแล้วก็อย่างที่บอกอะว่าว่าพวกงาน
อืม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  อืมอืม
fan meet event อะไรเงี้ยมันทำให้เราได้เจอแฟนคลับแล้วแบบสุดท้ายแล้วทุกคนอะเป็นเหตุผลที่ทำให้เราแบบ
อือฮึ ใช่
เออเราต้องทำอะเพราะเขามารอเราอะ
ใช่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 
เขามาเพื่อความรักโดยที่แบบมันไม่มีข้อแม้อะไรเงี้ยนึกออกไหมก็เลยรู้สึกว่า
อืม ใช่
เออจริงๆแล้วถ้าถามน้ำตาลนะน้ำตาลเรียนละครเวทีมาอุปสรรคอะมันคล้ายกันแต่เราก็ห่างจากตรงนั้นมานานแล้วแล้วพอเราได้ขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันจริงๆอะ เวลาซ้อมนี่สำคัญมากๆเราต้องซ้อมอย่างดีเพื่อที่จะให้ muscle มัน memory ต่อให้เราจะไม่ได้เต้นเก่งอะแต่อย่างน้อยเราจำท่าได้ แต่ว่าสิ่งที่มันยากกว่านั้นอะ มันคือ อุปสรรคและตัวแปรหน้างานเช่นวันนี้แอร์หนาวมากเส้นเสียงเราไม่ไปตัวเราแข็ง หรือ คนดูหน้าใหม่ๆที่ทำให้เรารู้สึกตื่นตระหนกในการแสดงเพราะว่าทุกครั้งที่ที่เราขึ้นโชว์อะ ทุกครั้งที่ตื่นเต้นอะ น้ำตาลเคยมั่นใจเพลงเนี้ยมากๆถ้าต่อไปคืออะไรเนื้อต่อไปร้องว่าอะไรทุกอย่างมันอยู่ในหัว
มันเกิดขึ้นได้อือฮึ
ท่อนต่อท่อนอะ
อือฮึ
แต่เราก็ต้อง go on แต่เรารู้ว่าแบบทุกคนเข้าใจว่าเราไม่ใช่เป็นศิลปินนักร้องแต่เราเป็นนักแสดงอะไรเงี้ยที่จะทำให้มันเต็มที่ที่สุดอะไรเงี้ยมันมีตัวแปรต่างๆมาก blocking เปลี่ยนใหม่ทุกวันชุดมีปัญหาและน้ำตาลเชื่อว่าทั้งสิบคนจะไปด้วยกันนั่นคือทีมเวิร์กเหมือนกับที่น้ำตาลฟิล์มอะเคยผ่านกันมาแบบเราเราเรามองหน้ากันแล้ว ฟิล์มก็ผิดเราก็ผิด แต่ว่าการผิดพลาดของเขาอะมีเสน่ห์มากเลยไม่มีใครรู้เลยว่าฟิล์มผิด ไม่มีใครรู้เลยว่าน้ำตาลผิดต่อให้เราเต้นผิดเราก็แค่ enjoy moment ไปกับมันอะไรเงี้ยมันก็คือสิ่งที่ อยากให้มันเกิดขึ้นใน BLUSH BLOSSOM FAN FEST เหมือนกันค่ะ
โอเค ทีนี้ย้อนกลับมาถามมิวนิกบ้าง โอเค เราเป็นสายที่เคยขึ้น stage มาแล้ว พอมาเป็นนักแสดงอ่ะ มัน shift บทบาทยังไงบ้าง
คือสำหรับหนูอะไม่ได้ shift ขนาดนั้นเพราะว่าจุดเริ่มต้นหนูคือเป็นนักแสดงมาก่อนแล้วก็สลับไปเป็นศิลปิน
เออเออ เออ <laughs> แล้วกลับมาใหม่เออ
แล้วก็กลับมาเป็นนักแสดงหนูรู้สึกว่าพอเราได้ลองทำหลาย ๆ สายงานแล้วอะค่ะมันสามารถแบบดึงจุดดีของแต่ละอันนะมาปรับใช้ได้อย่างตอนที่หนูเป็นศิลปินนะหนูใช้ศาสตร์การแสดงเข้าไปเยอะมากเพื่อที่จะให้แบบว่าการแสดงของเราในทุกๆครั้งอะในเพลงเดิมทำยังไงให้มัน
อื ม อืม
ให้ที่คนดูเหมือนเดิมด้วยทำไงให้มันเปลี่ยนไปได้ในทุกๆรอบ
อืม
เพราะว่าหนูเล่นเพลงซ้ำบ่อยมาก
อืม
และส่วนตอนเนี้ยในวันที่เรามาเป็นนักแสดงแล้วเรากำลังจะได้ขึ้นคอนเสิร์ตอะเราก็ดึง
อืมเออว่ะ
skill เก่าที่เราเคยมีมาใช้
อืม
คือถามว่าหนูว่าเก่งไหมจริงๆอะหนูไม่ใช่คนเต้นเก่งร้องเก่งเลย แต่มันมาจากแบบการฝึกฝน
อืม
มากกว่าระยะเวลามากกว่า คือไม่ได้เป็นคนมีพรสวรรค์เรื่องการร้องการเต้นเลย
อืม
เมื่อเทียบกับคนที่แบบว่าเกิดมาเพื่อเป็นศิลปิน แต่ว่ารู้สึกว่าระยะเวลาที่เราสั่งสม
อืม
ความพยายามนั่นแหละ
มามันมันเห็นผล
โอเค มันเห็นผล
มันเห็นผลในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ คือทั้งสี่คนอะเคยเล่นซีรีส์ Girl Love กันมาหมดแล้วเหมือนกัน
ค่ะ
เราก็เลยเหมือนอยากจะถามด้วยว่า เออ คิดเห็นยังไงกับอุตสาหกรรม Girl Love ในในปัจจุบันนะคะ
คืออย่างจูนอย่างเงี้ยแต่ก่อนนะจูนจะมองว่าหญิงรักหญิงอ่ะคนหนึ่งจะต้องมีความแมนอีกคนจะต้องมีความแบบ feminine จ๋าไปเลยแต่พอเราแบบมาเล่น sapphic อ่ะเราก็ได้เห็นมากขึ้นว่าอ๋อจริงๆมันมีความรักหลายรูปแบบมากมันมีหญิงหญิงหลายรูปแบบมากหญิงหญิงแบบผมยาวผมยาวแต่คนหนึ่งแมนก็มีหญิงหญิงแบบผู้หญิงจ๋าทั้งสองคนก็มีเออมันไม่ได้ specific แบบตายตัวค่ะ
เหมือนมาช่วยเปิดโลกความหลากหลาย
ใช่เปิดโลกจูนมาก
หนูก็เหมือนกันค่ะ คือของหนูเนี่ยมาเล่นกับพี่จูนเป็นเรื่องแรกที่เล่น Girl Love
อืม อืม
ซึ่งก็ทำให้หนูรู้สึกว่าเออเรามองภาพ Girl Love ไม่เหมือนเดิมเหมือนกัน จากที่ตอนแรกว่าแบบเราสองคนก็กังวลกันว่าแบบเฮ้ยคน
หวานก็หวานจะได้ไหมอะไรเงี้ย
เออหวานกับหวานมาเจอกันนะแล้วแบบ คนจะรู้สึกอินในตัวละครเหมือนที่เราอินไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพออย่างที่พี่จูนบอกว่าพอมาดูจริงๆอ่ะมีหลายคนมากที่แบบว่าสวยทั้งคู่ใช่ป่ะงั้นพากันแต่งตัวถ่ายรูป
อืม อืมอืม
แล้วเป็นคนแบบใกล้
อ๋อเออน่ารัก
งั้นแบบ ใช
ตัวก็มีอะไร
่ งั้นแบบ
อืม
อย่างเงี้ย
งั้นเราไปคาเฟ่กันไม่มีใครไปงั้นเราไปด้วยกัน
อืม อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันบางทีมันอาจจะมาในรูปแบบไม่ใช่แบบรักหวานแหววแต่มาในรูปแบบแบบนี่คือคนที่รู้ใจ
ื มอืม อืมอืม
ที่สามารถแบบไปกับเราได้ทุกที่ช่วยเราได้ทุกเรื่องแต่งตัวใช่ไหมไม่รู้จะแต่งไงอ่ะมีคนนี้ช่วยเลือกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมอืม
รู้สึกแบบเปลี่ยนโลกเรามากๆ
อืม อืม ก็จริงนะแบบเพื่อนเราก็เป็นแฟนกันก็คือเป็นสาวทั้งคู่เลยเหมือนกัน คือเยอะแยะมาก
ก็ก็แค่ความรักอะไม่ได้
อืมใช
จำกัด่ตายตัวอืม
นะสองสาว
ถ้าสำหรับฟิล์มฟิล์มไม่ได้รู้สึกว่าผู้หญิงและผู้หญิงเป็นเรื่องที่พิเศษอะไร ฟิล์มมองว่ามันคือเรื่องปกติ อาจจะด้วยเพราะว่าฟิล์มเติบโตมา
อืม
เคยเห็นคุ้นเคยกับอะไรแบบนี้มาอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้แปลกใหม่อะไรสำหรับฟิล์ม ส่วนทิศทางในอุตสาหกรรมวงการบันเทิงฟิล์มรู้สึกว่ามันควรจะเป็นเรื่องปกติได้แล้ว อันนี้สำหรับฟิล์มนะ เพียงแค่ช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงใหม่ของคนที่เขาไม่รู้เฉยๆฟิล์มว่าในอนาคตก็คงจะเป็นเป็นเรื่องปกติ ซึ่งมันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ใช่ค่ะ
สำหรับน้ำตาลก็ เราเติบโตมาน้ำตาลอยู่โรงเรียนหญิงล้วนนะก็เลยรู้สึกว่า เออถ้าถามน้ำตาลอะอย่างที่น้องฟิล์มบอกมันไม่ได้พิเศษอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังมีอีกกลุ่มคนกลุ่มใหญ่ที่เขาไม่รู้
ที่เขาไม่รู้
แล้วก็ยังมีอีกกลุ่มคนกลุ่มใหญ่ ที่เขากำลังรอการยอมรับอยู่ ซึ่งสำหรับน้ำตาลอ่ะมันไม่ต้องเพศอ่ะเราเกิดมาเป็นมนุษย์อ่ะเราทำไมเราแค่เรื่องเพศอ่ะแค่เรื่องความรักอะทำไมเราต้องรอให้ใครมาอนุญาตว่าเราจะรักใครได้หรือรักใครไม่ได้อะไรเงี้ยซึ่งอุตสาหกรรมวงการบันเทิงไทยอ่ะมันก็เป็นในทิศทางที่ดีมากๆที่แบบกระแสของ
ใช่
sapphic อ่ะดีขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่อย่างที่น้องฟิล์มบอกมันควรจะเป็นเรื่องปกติ ไม่ว่าจะชายรักชายชายรักหญิงหญิงรักชายหญิงรักหญิง มันควรจะเป็นเรื่อง basic พื้นฐานของมนุษย์โลกที่มันเกิดขึ้นซึ่งณวันนี้มันเป็นในทิศทางที่ดีเราก็ดีใจที่เราทุกคนได้เป็นส่วนหนึ่งในแรงขับเคลื่อนนี้ค่ะ
ใช่ ใช่
ทีนี้พอมารับบท role ที่เป็น sapphic อย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าคนในสังคมมีเรื่องเข้าใจผิดเกี่ยวกับ sapphic อยู่บ้างไหม
ไม่ใช่แค่คนในสังคมที่อยู่นอกอุตสาหกรรม คนที่อยู่ในอุตสาหกรรมบางทีคือสำหรับมุมมองน้ำตาลนะอะไรเงี้ยบางทีมันถูกเรียกว่าการขายจิ้น หรือมันจะมีซีนบางซีนที่ถูกหยิบขึ้นมาเพื่อขายให้แฟนๆชอบอะไรเงี้ยซึ่งแบบความสัมพันธ์ของเราอ่ะเราเป็นความสัมพันธ์ที่ healthy มากๆในฐานะที่พี่น้องรักกันดูแลกันเป็นความสัมพันธ์ดีๆที่เพื่อน take care กันอะไรเงี้ยมันไม่ใช่การขายจิ้น ถ้าเป็นชายหญิงทำกันอ่ะจะไม่แปลกใช่ไหมแต่พอเป็นหญิงหญิงหรือชายชายทำกันมันแปลกหรอคือสำหรับน้ำตาลอ่ะน้ำตาลมองว่าเราอ่ะอยู่กับอะไรที่ไม่เป็นตัวเองอ่ะได้ไม่นานหรอกมันเลยเป็นทิศทางที่เราคุยกันเองว่าเราจะต้องเป็นตัวของตัวเองและยอมรับในความเป็นตัวของตัวเองของกันและกันอะไรเงี้ยอย่างบางซีนที่เรา
ถูก ใช่
ก็จะสร้างขึ้นมาให้เป็นซีนหนึ่งที่เรียกว่า love scene หรือ erotic scene เราคิดมาแล้วว่าหนึ่งเราเข้าใจตัวละครก่อนตัวละครนี้เป็นยังไง
ครับ อืม
ทีมงานมาคุยกัน
ค่ะ
แล้วเราจะทำยังไงให้คนนอกที่อยู่นอก community เนี่ยไม่ได้เข้าใจผิดว่านี่คือการขายจิ้นก็เลยอยากให้ทุกคนอ่ะเปิดใจแล้วก็มองมันอย่างเป็นแบบไม่ได้เอาตัวเองตั้งอยู่ตรงกลางแล้วมองเข้าไปอะไรเงี้ยแต่ว่าใช่ฉันไม่ได้มีความรักแบบนี้ใช่เธอไม่ผิดแต่มันมีคนเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยทุกอย่างที่เราทำกันขึ้นมาถูกการคิดค้นและและทำอย่างไตร่ตรองและรอบคอบแล้วก่อนที่มันจะออกมาเพราะว่าน้ำตาลกับฟิล์มเองไม่ยอมแน่ๆที่จะทำออกมาอย่างฝืนใจอะไรเงี้ย
แต่มันมีใช่ค่ะ
ซึ่งจูว่าคนภายนอกอ่ะมันมันมีอีกหลายคนนะคะที่คิดแบบนี้แล้วก็ไม่เข้าใจว่าผู้หญิงสองคนแบบนี้คืออะไรแบบหวานกับหวานแล้วจะมารักกัน
อืม เราจะเรียกคนนั้นว่ายังไง
แบบไหนเออมันเหมือนมันมีคำถามว่าคู่นี้แล้ว ใครจะต้องเป็นรุกใครจะต้องเป็นรับแล้วจะฟินยังไงคือมันฟินยังไงก็ไม่รู้จะตอบยังไงเหมือนกันเพราะมันเป็นแค่ผู้หญิงกับผู้หญิงสองคนที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความรู้สึกดีต่อกันมีความห่วงใยต่อกัน แล้วมันน่ารักก็แค่นั้น
รู้สึกว่าในเรื่องซีรีส์คุณวานร้านชำอ่ะจะมีการพูดถึงแบบว่า
ประเด็นนี้
ประเด็นเหล่านี้แล้วเชื่อว่าหลาย ๆ คนจะแบบว่า
เข้าใจมากขึ้น
กระจ่างมากขึ้นแล้วก็เห็นถึงความแบบเฮ้ยมันก็ปกตินี่นาอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นมาก ๆเลย เพราะว่าเราสองคนเองก็เข้าใจมากขึ้นจากตัวละครที่เราได้รับแบบว่าบางทีวันนี้เรารู้สึกไม่ไม่ไม่โอเค แต่อ่ะโอเคพี่จูนเข้มแข็งขึ้นมา หรือแบบวันนี้พี่จูนไม่โอเค เราก็เป็นฝ่ายเข้มแข็งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าเออความสัมพันธ์นี้มันคือความสัมพันธ์ที่แบบ healthy ที่แบบว่าไม่จำเป็นว่ามีใครคนใดคนหนึ่งอ่อนแอต้องอ่อนแอตลอดไป
ดูแลกัน
ดูแลกันละกัน
โอเค ทีนี้ค่ะ อย่างที่ ห้า ของ FIVEME เราวนกลับมาอย่างที่ ห้า แล้วที่เป็นจุดร่วมเหมือนกันคืออะไร
สิ่งนี้เลย กิฟ
อันนี้ไม่ได้
ผมยาวกันทุกคนเลย
นี่คือหนึ่ง item ที่เหมือนเป็นร่างกายอีกหนึ่งอย่าง เพราะอากาศที่บ้านเมืองเรามันร้อนเวลาจะกินอะไรไม่ชอบความแบบว่าไม่ชอบให้อะไรมันมาเปื้อนมันยุ่งก็คิดว่าสิ่งนี้คิดว่าทุกคนน่าจะต้องมี
เอางี้แค่แบบว่าตื่นมาจะล้างหน้า ก็ต้องแหละเออ
คือทุกคนมีชอบชอบกิฟแบบไหนกันนะคะ
เหมือนกันแบบนี้เลย
แต่ฟิล์มจะชอบแบบตัวใหญ่ๆสะใจ
เพราะว่า มันมันอยู่ที่ความหนาของผม
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ ความยาวก็เกี่ยวเออเป็นความยาว
เออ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 ทีเนี้ยค่ะอยากให้ฝากถึงคนที่แบบเมื่อกี้ที่พี่น้ำตาลบอกว่ายังมีคนที่แบบยังต้องการการยอมรับอยู่แหละคนที่แบบในสังคมที่เป็น sapphic จริงๆอ่ะอยากให้ทั้งสี่คนฝากหรือเป็นกำลังใจให้เขาหน่อยก็ได้ว่าอยากพูดอะไรบ้างโอเคค่ะ
จริงๆรู้สึกว่าไม่จำเป็นจะต้องให้กำลังใจเลยเลย เพราะว่าแค่เป็นเขามันคือดีที่สุดแล้ว เขาไม่ต้องแบบว่าสู้ๆเพื่อที่จะมีจุดยืนในสังคม เพราะฉะนั้นความรักมันเป็นสิ่งสวยงาม ไม่ว่าความรักจะเกิดขึ้นกับใคร ขอแค่เราไม่ได้ไปทำร้ายใคร ไม่ได้ไปเบียดเบียนคนอื่นแค่นั้นมันก็เป็นสิ่งที่สวยงามแล้วก็ดีพอแล้วค่ะ
จูรู้สึกว่ายังมีเอ่อ sapphic หลายคู่ที่เขาแบบเขาไม่กล้าที่จะแสดงความรักกันในที่สาธารณะ หรือว่าแม้กระทั่งจับมือกัน คือกลัวคนมองหรือแม้กระทั่งแบบพาเพื่อนสนิทผู้หญิงคนนี้ไปกินข้าวที่บ้านก็ยังต้องแบบ keep look อะไรอย่างเงี้ยจูรู้สึกว่าไม่จำเป็นเลย เราควรที่จะต้องแบบว่าบอกไปตรงๆ เพราะสมัยเนี้ยโลกมันเปลี่ยนไปเยอะมากๆแล้วอะค่ะ ด้วยหนังที่เราดูซีรีส์หรือว่านิยายที่เราอ่านอะไรเงี้ยมันมันทำให้เรา explore โลกมากขึ้น แล้วจูนมั่นใจว่าในอนาคตเนี่ยไม่ว่าจะเพศไหนหรืออายุเท่าไหร่อ่ะเขาจะเข้าใจวงการนี้มากขึ้นอย่างแน่นอน เราจะแบบสามารถออกไปข้างนอกจับมือกันไปแบบอิสระเสรีมาก
สำหรับฟิล์มฟิล์มจะบอกในสิ่งที่แฟนคลับมักบอกกับฟิล์มอยู่เสมอ นั่นก็คือเป็นตัวของตัวเองนะ ฟิล์มเข้าใจเลยว่ามันยากมากการเป็นตัวของตัวเองถึงมันจะดูพูดง่าย แต่เมื่อไหร่ที่เราผ่านจุดนั้นไปได้ เมื่อไหร่ที่เราเป็นตัวเองได้แล้ว มันจะดีมากๆ ทุกอย่างมันจะดีมากๆ แล้วฟิล์มเชื่อว่าไม่ว่าช้าหรือเร็วทุกคนสามารถทำได้แน่นอน
อ๋อสำหรับน้ำตาลนะคะแบบเอ่อใครไม่ยอมรับเราไม่เท่าเราไม่ยอมรับตัวเอง คือหนึ่งเราต้องยอมรับในการที่เราเป็นตัวเอง
อือฮึ
ไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหน ความที่เป็นเราอ่ะมันไม่ได้เกิดมาเพื่อทำร้ายใครอะไรเงี้ยแล้วก็
Yes
การแสดงออกอะน้ำตาลเชื่อว่าโลกอะมันไปข้างหน้า ทุกวันนี้ทุกคนเขาเปิดกว้างกันมากขึ้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนชายชายหญิงหญิงชายชายอ่ะถ้าทำและแสดงออกอย่างเหมาะสมอ่ะเออไม่มีใครที่จะมาว่าเราหรอกคนที่ยังแบบเออมีความคิดที่เหมือนแบบเอ้ยมองว่าสิ่งนี้มันผิดอะเอาจริงๆมันไม่ใช่ปัญหาของเราแล้วมันเป็นปัญหาของเขา เราแค่เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ใช้ชีวิตให้อย่างมีความสุขก็พอ แต่ว่าเข้าใจว่าในบางคนอาจจะต้องแบบว่าอยู่ในสสถานการณ์ที่อาจจะแบบว่าไม่ได้ flow มากอย่างพวกเราเนี่ยเราอยู่ในกลุ่มผู้คนที่เข้าใจกันอะไรเงี้ยก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยก็อยากจะให้ทุกคนแค่แบบเป็นตัวของตัวเอง
เป็นตัวของตัวเองใช่
แล้วก็ใช้ชีวิตรู้สึกว่าเราแบบ you only live once อะแบบใช้ชีวิตไปเถอะแบบ
ใช่
แค่นั้นเอง
ใช่
สุดท้ายท้ายสุดของจริงค่ะ ถ้าให้เขียนไบโอของตัวเองอะจะเขียนว่าอะไรกัน
น้ำตาทิพย์นารีแอคจริง
ใช่
แอคจริง
ฟิล์มเคยอันนี้เคยตั้งเคยตั้งเมื่อนานมาแล้วสมัยเล่น Facebook ว่าฟิล์มและชานันแอคนี้แอคปลอมแอคอื่นจริงหมด
เออชอบ
โอเค ถ้าเป็นจูนอาจจะตั้งว่า เป็น bio นะเป็น bio ที่สมมุติขึ้นมานะ จะไม่ได้ตั้งจริงๆนะคะทุกคนอาจจะแบบว่า จูนถึงหน้าตาจะน่ารัก แต่ไม่ได้เป็นคนยอมคนง่าย ๆนะคะอ่าเพราะคนมักจะคิดว่าแบบเฮ้ยหน้าตาเราดูแบบใจดี ดูเป็นคนแบบยอมคนจะทำอะไรกับเราก็ได้ ไม่ใช่นะ ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะ protect ตัวเองนะเออ
อืมของหนูเหรอ ก็อาจจะตั้งแบบว่ามิวนิก <laughs> คล้ายๆพี่จูนเลยอะแบบว่าถึงแม้จะดูลุคหวานแต่จริงๆเราเป็นคนแมนมาก
อืม เออ นี่ไงไม่ฟิกโพของจริง
ใช
เอ่ อ ย้ำอีกครั้ง โอเคค่ะ ฝากคอนเสิร์ตหน่อยว่า แฟนๆ จะได้เจอความสนุกยังไงบ้าง ไป
ค่ะก็นอกจากพวกเราทั้ง สี่ คนนะคะ ยังมีเพื่อนๆอีก หก คนนะคะที่รออยู่ไม่ว่าจะเป็นมิวเลิฟ เอมี่บอนนี่ หรือว่าวิวมิมค่ะ
ก็สามารถนะคะมาเจอกับพวกเราได้ สอง วันเลยนะคะ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มิถุนายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ที่ Union Hall นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ก็จะเริ่มขายบัตรทางออนไลน์นะคะ ที่เว็บไซต์ Thai Ticket Major ตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนนี้นะคะ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็เปิดขายบัตรทุกช่องทางเลยนะคะ ในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบ เมษายน เวลา สิบ โมงตรงเป็นต้นไปทาง Thai Ticket Major ทุกสาขาเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครนะคะที่ไม่สะดวกมาดูเราจริงๆ ก็สามารถรับชมผ่าน live streaming ได้ แต่ว่ายังไงพวกเรากันนะคะ ก็อยากเจอทุกคนที่งานค่ะ
ใช่ค่ะ
เย้ FIVEME อี พี ต่อไปจะเป็นใครก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามน้องๆได้ทางทุกช่องทางของน้องๆ แล้วก็ จี เอ็ม เอ็ม ที วี นะคะ บ๊ายบายค่ะ
เย้ขอบคุณค่ะ